นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตส,มมสัมม,ตสตตสมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพคะวา นะโมโพธิส <Master> ัตโตอาคันต <kind abonn> ิมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหสหาสุธรรมาพุทธโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรัมรมะสังฆะปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนภร,รัตสีสาหัสสาสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธะบูชาธรัมรมะบูชาสังฆะบูชา อคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆะปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสาสุธรรมา พุทธโธธัมโมสังโฆยะถาพุทธโมนะพุทธบูชาธรัรมมะบูชาสังคาบูชาอัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรัรมมะสังคะบูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตศีสาหัสสาสุธรมรมาพุทธโธธรมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังศีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรัมรมะสังฆะปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนภรัตสีสาหัสส,สคคาสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมะบูชาสังฆะบูชา อคีทานังวรังคันทงังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆะปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสาสุธรรมา พุทธโธธัมโมสังโฆยะถาพุทธโมนะพุทธบูชาธรัรมมะบูชาสังคาบูชาอัคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรัมรมะสังคะบูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหสหาสุธรรมาพุทธโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรัมรมะสังฆะปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนภร,รัตสีสาหัสส,สคคาสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมะบูชาสังฆะบูชา อคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆะปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสาสุธรรมา พุทธโธธัมโมสังโฆยะถาพุทธโมนะพุทธบูชาธรัรมมะบูชาสังคาบูชาอัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรัรมมะสังคะบูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนภรัตศีสาหัสสาสุธรรมาพุทธโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอัคีทานังวรังคันธังศีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรมมะสังฆะปูเชมิอิมังสัจจาวานังอธิฐามิพุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิสัพเพพุทธาสัพเพธรมมาสัพเพสังฆา พลัปปตาปัจเจก,กานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธ,ธาสัพเพธรรมาสัพเพสังคาพลัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิ สัพพโสสัพเพพุทธ,ธาสัพเพธรรม,มาสัพเพสังคาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสตั้งจิตอธิฐานขอสติปัญญาและให้คิดทำสิ่งใดให้ประสบความสำเร็จทุกประการทั้งทางโลก และทางทำ ขอสิ่งที่ข้าพเจ้าได้อธิษฐานจงศักดิ์สิทธิ์สำเร็จเป็นจริงโดยฉับพลันทันใจเหนือความคาดหมายทุกประการอิมังสัจจวาจานังอธิฐามิพุทธทางอธิฐามิธรรมังอธิฐามิสังฆัังอธิฐามิข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ได้ผ่านพบคุณงามความดีทุกๆประการจนกว่าจะเข้าสู่นิพพานและขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกทุกๆประการจนกว่าจะเข้าสู่นิพานนพานนะิพพานปัจ,จโยโหตุ ข้าพเจ้าผู้นับถือพระพุทธศาสนาขอน้อมอาราธนาบารมีรวมแห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์พระโพธิสัตว์พระมหาจากททักรพรรดิทุกๆพระองค์นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในอนาคตขอบารมีรวม อันหาที่สุดมิได้ทั้งหมดนี้โปรดจงแผ่ไปถึงภพภูมิต่างๆทั่วทั้งสามแดนโลกาธาตนับแต่อบายภูมิสูงขึ้นไปถึงพรหมโลกชั้นสูงสุดขอสัพพสสัตมนุษย์เทพเทวาทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายท่านทั้งหลายที่ยังเวียนไายอยู่ในวัดต,ตะสงสารสาเอดภูมิ ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินทั้งหมดทั้งสิ้นขอจงได้รับมหากุศลผลบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้ตั้งใจทำและสร้างสั่งสมบำเพ็ญมาแล้วทั้งในอดีตชาติปัจจุบันชาติโดยทั่นทั่วทุกตัวตนทุกคนทุกท่านทุกพระองค์เทิน สาธุสาธุสาธุ